ฟังก่อนทั้งหลายจงบรรยาย
โอ้แม่นก่อนนี่ มึงผิดตลอดเลยนี่โนงผิดตลอดเลยอ่ะ
คือต้องว่างไง
ฟังเพื่อนเขาหน่อย อาจารย์ฟังอยู่นะ เขิมเอื้อบเอื้อบ วันนี้วันที่11มีนา
คม
มาสิมาจมพวกเรา
นะ
จ้า วันนี้เป็นวันเกิดพระ
อาจารย์
เขียว ตอนอยู่คนเดียวเราไม่ค่อยพูดเหมือนจะขยันแต่ก็ขี้เกียจชายาขี้เกียม
น้อย
ตะเลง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 นอนในเบิดซัวมอง ว่าแต่ว่ามีควายหมดแดงโป๊ะ ท่านเป็นลูกพี่ยินดีไม่เลข3มีใครมาถามก็ไม่รู้เรื่องตอนนี้ท่านคงจะร้องไห้ ท่านบออยากอายเด็กบอ ตะเลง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  อย่าให้หลายลูกพี่บัดนี้หัวทำแม่หัวทำแม่ โป๊ะ
ตึง
คือว่าไงฮะ
วันนี้ เป็นวันเกิดพระอาจารย์เขียว
โอ้ยนอ
โอ้ยนอ โอ้ยนอโอ้ยโอ้ยนอ
โอละนอ โอ้โอ้
ละนอ ก็ให้อาจารย์เขียว อยู่ดีมีแห่ง
มีแห่ง
ความเจ็บอย่าให้ได้
ความใคร
อย่าให้มี
โอ้นอ อาลิกจิก
อาลิเจ โอ้ย
โอ้ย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 
ให้
หมดกัด คันคา เย่
ขอให้มีแห่ง
มีแห่ง
สุขภาพร่างกาย อย่าให้ได้เจ็บได้ป่วย จิตสิ่งใดให้สมปรารถนา
เอ เอ
เด้อลูกเพ่ อินดี้หมายเลข 3
บอกแล้วครับผมบอกลูกพี่แล้วยังไงว่าลูกพี่นั้นต้องเป็นคนยังไงพูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมโย
โย โย
บอกให้แล้ว ให้พูดมากๆ แต่ก็ดีแล้วที่เป็นแบบนี้โย
โย
อาลิกจิก อาซิกาแลกแซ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 ก
หมายเลข
หมายเลข
3
3ยาวหมายเลข3น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
จุมมาลองซอยเนี้ย
เอ้ยโยพระอาจารย์
จมสิมาร้องเพลงอวยพรพระอาจารย์
นำ
มาจากถอนเนี้ย
จากทอนแน่
เป็นหยัง เร็ว
เร็วๆมันที่จบก่อน
มันสิจบก่อนนั่นนะ เร็ว
โอ้ บายบาย ขอให้ท่านหัวหลายๆ
ครับผม
ฮ่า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 
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียนวินิ่งอย่าเรียนหลายเด้ออาจารย์
ทำไม
มันสิคุ้มตาแล้ว
มันจีคุ้มตาแน่ ตาที่ทำ ตาที่ทำ แต่กะอาบ น้ำแน่
น้องโบสิมีเอียงมาอวยพรอยู่
มาพี่
มาพี่เอ มาร้องเพลงอวยพรหลวงพี่เขียว
เอ้ยโย ข้างหน้า
พร้อมนะครับผม1 2 3
ร้องทำเม อวยพรให้ พระอาจารย์
โย
ไอโยโฮ
ร้องแบบแลบๆนั่นไหม
เย่เฮ้โย
ไปบ่เป็น
เอาเบิ่งกล่องเนี้ย
พุ่นกล้อง
ขึ้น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 
อลิกจิก
เออ
ไอซิกเล็ก ซิก
สักเดี๋ยว
เชียว ผมบอกอาจารย์บอกแล้วยังไงหนูโบจะมาอวยพรให้นะครับอวยพรว่าไงย่า อาจารย์ไปบ่เป็น ไปบ่เป็น ให้พระอาจารย์มีแต่ความสุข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  สุขจนเละเอเอ และก็กินไม่ได้
เอา
สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระอาจารย์พวกผมทั้ง5คนจะขออวยพรครั้งสุดท้าย
สุดท้ายแล้วนะครับ
ก่อนที่เพลงนี้จะจบ
Happy
พ่อสิลองไว้จากไหน
Happy birthday
1 2 3 1 2 3
ลองเพลงอย่างเนี่ย
เว้าพร้อมๆกัน
เล่น Happy Birthday
ว่าจังใด
ว่า Happy Birthday
Birthday ให้พระ
อาจา
อาจารย์
รย์
เดียว
ขึ้นยังไง
Happy Birthday
Happy birthday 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 to you Yo Yo
ท่อนกลาง31เจ้าโทษใครอย่าเชื่อว่าลูกที่เราอายุมากแล้ว3 4
ทุกใครจะเชื่อโย่ว่าลูกพี่เรา
อายุมากแล้ว
31โอ้ยยังแจ๋วยังแจ๋วยังแจ๋ว
ยังแจ๋ว
มันโดนแล้วดิจีเศร้ายามใด
หาหมองลงกับว่าได้เดี๋ยวนี้
ข้อทนอครับ
เอาเพลงสุดท้าย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ป้าป้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
10 นาทีแล้วผู้ชม